เบิดแล้ว <laughs> ยังแต่บักม่วงบ่ กินได้ดี เอ้า แฝดบ่เจ้าบ่
แม่น
เอาหลายก็ตื่มให้ สวัสดีเด้อทุกคน อันนี้เห็นวิวแบบ โอ้ย งามครับ บ้านโพนขาม เพราะว่าเห็นป้ายเมื่อกี้นี่ เมืองหินบูนนะครับ เมืองหินบูน แขวงคำม่วนนะครับ ดูข้างหลังโน่น โอ้ วิวนะ ดูคักขนาด เดี๋ยวเราทางเข้าวัดโพนขาม นี่เด้ บ้านโพนขาม ไปเบิ่งวัดบ่เจ้า หึ ร้านส้มตำบ่ นี่ครับ โอ้
กินส้มตำก่อนบ่ โอ้ ผู้สาวหลาย
สาว สาวหลายกินข้าวอยู่นี่แหละข่อย
จะกินข้าวก่อน
ไป สบายดี แซ่บบ่ ฮะ เบิดในกินเลยบ่ จ้า โดย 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 ขอบใจ ป๊าด โฮงเฮียนใดนี่ <laughs> ปิดตำนานฮักเฮาข้างเดียว ชื่อหยังแน่เนาะ ฮะ ไผชื่อกอยเจ้าบ่ ผู้นี้ชื่อกอย ผู้นั้นเด้ เกด เจ้าเด้ นุน ขนุน นุน น้องนุน อันนี้เด้ ชื่อออน ขอบใจเด้อ ป้าอยากกินนำอยู่ แต่ว่าคือบ่ย่างแล้วนะ <laughs> ว่าแล้ว <laughs> ยังแต่บักม่วงบ่ กินบักม่วงนำละ เมือเลยเด้
โดย
<laughs> เอา เว้าหยอก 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 ขอบใจ ขอบใจ แม่น้ำใจงามแท้ เดี๋ยวเข้าไปกินนำเดียวบ่
เอาเลย
ไปบ่
ได้แล้ว
เฮ้ย เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่หนองบัวน้อย
หนองบัวน้อย โดย ไปทางใดล่ะ ทางนอกพุ้นหวะ
โดย อยู่นอก
โอ้ ขอบใจเด้อ
เมื่อกี้เราเอาไปสองแต่
แม่ค้าตำ ชื่อหยังเนาะ
ชื่ออำ
ชื่อเจ๊อำ อำ ชื่ออำ สาวบ้านโพนขาม เมือง
หินบูน
มีแฟนหรือบ่
ยัง
ยี่ ดีตำลาวทุกคน เราขายตำนะครับ เบื้องห้างเรานะครับ อยู่นี่ ไป ก็ลูกค้าหลายเนาะ สบายดี
โดย สบายดี
สบายดี เอ้า แฝดบ่เจ้าบ่
แม่น
เอ้า แฝด เออ
เอ๊ะ เอิ้นเป็ดเอิ้นไก่ ตื่นเนาะเพิ่นนะ
อะไรเอ่ย เอ้า สวัสดีทุกคน สวัสดี โอ้ บักกล้วย บักกล้วย
เคยกินไหมบ้านเราอะ
ฮะ
เนี่ย เคยกินไหม
กล้วยคือมีอันแนวนี้
เออ
กล้วยบักพร้าว หน่วยเท่าใด
สามลูก 10
สามลูก 10,000 สามลูก 10 เอาหลายก็ตื่มให้ เขาเอิ้นกล้วยอีสัง
สามลูก
กล้วยไส้ใจมะพร้าว
กล้วยไส้
กล้วยไส้ไส้ ตลาดอีสังนี่
ตลาดน้ำดิก
ตลาดน้ำดิง
ดิก ดิก
ดิก น้ำดิก เมืองหินบูนเนาะ โอ้ แขวงคำม่วน เอานี่ทุกคน เคยเห็นบ่นี่
บ่เคยอะไร จังว่าถ่าย
โอ้ ซิมบ่เอ้ย
ซิมเลยเนาะ
ซิมเลย ซิมเลย ซิมเลย
ซิมแล้ว
ซิมโลด ซิมโลด เดี๋ยวเฮาสิ
เฮ้ย
จับซิมเลย สามอันเพิ่นก็สินับเอา ก็ซิมเลยแหละ นี่แหละ
อย่าลืมเด้อ แม่ค้าทวงนะ
นี่เลย กินแล้วเฮาก็แล่นไผแล่นมันแล้วนะ เพิ่นสิทันหยังเฮา
อีกบัดนี้ เอ้ย ซิมก่อน อื้อหือ อื้อหือ ชื่ออะไร เอาจะคะ เอาจะไหนคะ
เอาซาว เอาแต่อันนี้เด้อ
ให้ไปเลย
ให้เบิดนี่เลยว่ะ 30
เอามานี่ 30 ให้ไปเลย
เอา
เฮ้ย เมาเลยค่ะ เมา
แซ่บ
เจ๊มา
กินเด้อ ซื้อแล้วน่ะ
เจ๊มาเหมา
ซื้อหยังเจ้า พี่ดาว เจ๊ดาว ขายบักกล้วยปิ้ง แล้วก็กล้วยไส้ๆ อยู่ตลาดน้ำดิกเนาะ
เบิ่ง
แซ่บเด้อทุกคนเด้อ
เมาเด้อเนาะ แม่เด้
เดี๋ยว เต็มปากอยู่ ไม่ใช่ว่า
ว่าสิเฮ็ดนี่ก็สิเมาอีก
ก็คือเอากล้วยปิ้งมาผ่า แม่นบ่
จักพันกะ
30
30 พัน
ธรรมดา
นี่
นี่ครับ เจ้าภาพเฮา
อันนี้ 4,000 5-6,000 นี่
2,000 นี่
2,000 โอ้ย ตาลายแล้ว
จิ 30,000 30,000
เอาซะ
อันนี้พัน หมื่น
เอาหมื่นนะ
หมื่น หมื่น
โอ้ย เห็นปะ
10,000 10,000 แล้ว
จะได้
สามอัน
20,000
เอาเฮ้ย จะได้อีกบัตร
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้มีอยู่บ่
มีอยู่บ่
บ่มีว่ะ
มีแต่แบงค์ใหญ่ มีแต่แสน
เอาแสน
เอาคือตัวหำ
จ่ายเงินก็บ่เป็น เฮาซื้อเขา
เดี๋ยวก็เป็น ຈ່າຍດຸໆ ດຽວກໍເປັນ.
ຈ່າຍດຸກໍເປັນເນາະ.
ເອົາມາດາມມາຝຶກຈ່າຍເງິນ.
50,000.
ອັນນີ້ 20,000 ຄື 20,000.
20,000.
20,000.
ໂອເຄ ເອົາ
ເອົາເລີຍບັດນີ້.
ເພິ່ນຊື້ກ້ວຍເມືອ ແຊບເນາະ.
ບໍ່ຈັກແລ້ວ.
ຕະຫຼາດບ້ານນ້ຳດິກ.
ຊື້ເລີຍກະໄດ້.
ຂອບໃຈເດີ ບາຍບາຍ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ ບາຍບາຍ.
ເອົາໄວ້ໃສ່ລົດກັນເນາະ.
ຝາກຂາຍຕໍ່ກໍໄດ້.